สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับ ผมยินดีต้อนรับทุกคนละกัน สู่ช่องเล็กๆของเราครับ LSW แฟนผีช่องของเด็กผีสายอวย วันนี้ครับเพื่อนๆ ขอเอือดหน่อย ขอเอือดหน่อย คุยหลังเกมครับ หลังเกมที่เป็นศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เมื่อคืนผ่านไปแล้วครับ เพื่อนๆน่าจะรู้สกอร์กันดีอยู่แล้วครับ สองประตูต่อหนึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราสามารถเก็บสามแต้มออกมาจากถิ่นซิตี้ได้ เป็นอะไรที่แบบ <coughs> บางคนปิดนอนแล้วนะ <laughs> อย่างพี่ผมอ่ะ ผมไปคอมเมนต์ในตัว Facebook พี่ผมอ่ะ เขาบอกว่าปิดนอนตั้งแต่นาทีแปดสิบ <laughs> พลาดครับ เมื่อคืนคือใครดูไม่จบพลาดมากนะครับ คือแบบสุดอ่ะ ผม มันเป็นหนึ่งเกมที่ โดยส่วนตัวผมนะ มันเป็นหนึ่งเกม <coughs> ขอประทานอภัยครับ โดยส่วนตัวผมนะ มันเป็นหนึ่งเกมที่ผม ผมดูไปยิ้มไป ถึงแม้ว่าตอนแรกมันจะแพ้นะ ถึงแม้ตอนแรกจะเป็น หนึ่งศูนย์ แล้วแพ้ แต่ผมดูไปยิ้มไปนะครับ ก่อนอื่นครับ ก่อนที่จะไปฟังความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ รบกวนเพื่อนๆที่ผ่านทางมาด้วยเนาะ กด Subscribe กดติดตามให้เราหน่อยนะครับ ส่วนใครที่ชื่นชอบเรากดไลค์ครับ ก่อนที่จะกดไลค์ ก่อนที่จะชื่นชอบเรา รบกวนฟังให้จบคลิปครับ ลืมแนะนำตัวไปผมชื่อฤทธิ์เนาะนะครับ อ่า เราไปดู สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นตัวจริงกันก่อนดีกว่าครับ สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นตัวจริงที่เมื่อคืนรูเบน อโมริมจัดลงไป สำหรับตัวผมเองเซอร์ไพรส์บางตำแหน่งนะ เซอร์ไพรส์บางตำแหน่งแล้วก็มันเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่เราเองอยากเห็น แล้วก็อโมริมได้ทำให้เห็นนะครับว่าถ้าจับผู้เล่นคนนี้ไปเล่นตรงนั้นแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ เราไปดู สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นตัวจริงกันครับ ผู้รักษาประตู อันเดร โอนาน่า สุดเมื่อคืน มีลูกเซฟยากๆไหม เมื่อคืนถ้าจำไม่ผิดแทบจะไม่มีเลยเนาะ เป็นลูกที่ อ่า ส่วนมากเป็นซิตี้เองที่ยิงนกตกปลาแล้วก็ยิงตรงตัวกันเองนะครับ ก็โอเคอยู่นะ โอนาน่าเมื่อคืนการออกบอลการแก้เพสจากแดนต่ำนะครับ ส่วนสามเซนเตอร์ครับ อันนี้เซอร์ไพรส์ผมมากคือแฮร์รี่แม็กไกวร์ แฮร์รี่แม็กไกวร์ได้ลงเป็นตัวจริงนะครับ ลงเป็นเซนเตอร์ตัวกลาง ฝั่งซ้ายเป็นมาไทเดลิสนะครับ ผมฝั่งขวาเป็น อ่า ไม่ใช่ดิ ฝั่งซ้ายลิซันโดมาร์ติเนส ฝั่งขวาเป็นมาไทเดลิสนะครับ ส่วนตรงกลางนะครับ ผมก็วันนี้ตอนแรกเลยนะ ใช้เป็นอูกาเต้จับคู่กับบูโน่แฟร์นันด์ครับ ส่วนวินแบ็กซ้ายขวาอันนี้เซอร์ไพรส์มากๆ นี่สิสิ่งที่เราอยากเห็น มัสราอุยเล่นวินแบ็กขวานะครับผม แล้วก็ดาโล อันนี้เอาไปไกลๆ <laughs> ดาโลวินแบ็กซ้ายนะครับ แล้วก็สาม สามตัวข้างบนนะครับ ตรง double playmaker หรือว่าตรงเบอร์สิบสองคน เราใช้เป็นตอนแรกเลยนะ คือ เมสันเมาส์กับดาโลที่ผมคาดเลยนะครับแล้วก็หน้าเป้าเป็นทางรัสมุสฮอยลุนนะครับก็แน่นอนจัดตัวออกมาแบบนี้มันก็มีเขาเรียกว่าไงนะ จุดตินิดนึงแล้วกันสำหรับผมคือเดียโก้ดาโร ดาโรยังได้ลงอีกเหรอวะ <laughs> ดาโรยังได้ลงอีกเหรอ ไม่รู้เหมือนกันว่าอโมริมหรือว่าคือสังเกตดูดาโล ทุกผู้จัดการทีมชื่นชอบดาโล ขยันเหรอ วิ่งไม่หมดอย่างนี้เหรอ ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้อย่างนี้เหรอ แต่ฝีมือมึงได้แค่นี้ดาโล มันเหมือนกับตอนที่ พวกเราอ่ะแฟนผีบ่นให้กับแอชลีย์ยัง บ่นให้กับวาเลนเซีย จำได้ไหมเออนี่แหละ มันเก่งมันขยัน มันขยันมันวิ่งไม่หมดมันไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้แต่ฝีมือมันได้แค่นี้ ฝีมือมันได้แค่นี้นะสำหรับตัวผมเองผมอยากเห็น วิงแบ็กที่มันเก่งกว่านี้ ที่ไม่ใช่ดาโล เอาเป็นมัสราอุยครับมัสราอุยโคตรดีสำหรับผม คือเล่นไปจับลงเล่นตำแหน่งไหนก็ดีสำหรับมัสราอุยนะ คือแบบ มาตรฐานเขาสมมติว่า แต้มหนึ่งถึงสิบ มัสราอุยจะเป็นคนเล่นที่ คะแนนเจ็ดตลอด ไม่ drop กว่านั้น มีบางแมตช์ที่ พุ่งขึ้นไป ไต่ระดับถึงแปดถึงเก้า ในความเก่งกาจของเขานะสำหรับมัสราอุยนะครับ พูดถึงจังหวะ ในการเสียประตูและได้ประตูของเรากันดีกว่าครับ นาทีที่ประมาณสามสิบกว่าเนาะอันนี้ผมจำนาทีเป๊ะๆไม่ได้นะสามสิบกว่าไม่ถึงสี่สิบดีอ่ะ อ่า ซิตี้ได้ลูกเตะมุม เราเสียลูกประตูจากลูก set play อีกแล้วครับไม่ใช่ลูก set play ลูก set piece เตะมุมครับ เตะมุมที่เดอะบอยแม่งโคตรฉลาด เล่นบอลสั้นครับ แล้วก็เปิดเข้ามาแต่คือบอลมันเหมือนไม่มีอะไรนะเพราะว่าบอลมันฉลับ ทาง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วบอลมันเหมือนแบบย้อยๆไปนะครับผมแต่ก็เกมรับของเราหลวมครับ หลวมเองลูกนี้นะครับกวาดิโอที่ขึ้นโหมก อ่าแอบอยู่ข้างหลังใครว่าฮอยลุนเอ่อฮอยลุนขึ้นไม่ทันนะครับผมก็แน่นอนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับอันเดโอนาน่าก็ช่วยไม่ได้ลูกนี้จะเจาะ นะครับ หลังจากนั้นสิมันมากนะครับคือแบบเป็นเกมที่แบบเป๊ปก็ใส่แท็กติกเข้าไปเต็มๆอาโมริมก็พยายามแก้เกมเป๊ป โอ้โหโคตรมันเลยเมื่อคืนคือแบบมันแลกกันเลยครับตรงแดนกลางสู้กันโคตรมันอูกาเต้ อ่าอูกาเต้ตอนแรกมันเป็นอูกาเต้กับบูโน่นะครับแต่ก็ มันมีใครว่าเจ็บเออเมสันเมาส์เจ็บนะครับเมสันเมาส์เจ็บ เปลี่ยนเอาคอปปี้เมนูลงมาแล้วก็ดันบูโน่แฟร์นันขึ้นไปเล่นเป็นเบอร์สิบ แล้วก็เอาเมนูมาเล่นตรงกลางกับอูกาเต้พลังงานเราสู้ซิตี้ได้ พลังงานเราสู้ซิตี้ได้ตรงกลาง ไม่งั้นเราโดนแน่นะครับ คือไม่ว่าจะเป็นเดอะบอยได้บอล มันมีใครบ้างว่ากลาง เออ มีบันทิอุสนุนเนส มีเดอะบอย ที่เล่นตรงกลางนะครับผม แล้วก็มีโฟเดนนะครับ มีเบรโนซินวา ที่เล่นอยู่ตรงกลางอ่ะ สามสี่ คนนะครับ ส่วนแมนยูก็จะมีใครอ่ะ มีอูกาเต้ เมนูนะครับ บูโน่ drop ลงมานิดนึงนะครับ แล้วก็มีวิงแบ็กสองฝั่งที่ช่วยตรงกลางได้บ้าง คือเหมือนกับตำแหน่งไม่ใช่ตำแหน่งดิ จำนวนคนของเรามันเยอะกว่าซิตี้ เราก็เลยคุมแดนกลางได้ค่อนข้างโอเค แต่ถ้าเทียบฝีมือต่อฝีมือครับ แบบปอนต่อปอนหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะ สู้ไม่ได้ <laughs> สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้เลย เมื่อคืนแบบเหมือนอโมริมใช้จำนวนคนน่ะ เข้าไปสู้กับ กับผู้เล่นของซิตี้มากกว่านะ มันก็เป็นความคิดที่ฉลาดเหมือนกันนะ คือแบบถ้าหนึ่งหนึ่งอ่ะเราสู้ไม่ได้ เราก็ใส่คนเพิ่มเข้าไปสิ เพิ่มพละกำลังเข้าไปก็คือการใส่คนเพิ่มเข้าไป มันมีจังหวะที่แบบซิตี้พยายามบุกฝั่งฝั่งฝั่งขวาของซิตี้อ่ะ ฝั่งซ้ายของเราคือดาโล่อ่ะ คือซิตี้โถมไปฝั่งนู้นฟุบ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  แล้วเหลือใครว่าฝั่งฝั่งซ้ายไว้คนเดียว รู้สึกว่าจะเป็นนูนเนสไว้คนเดียว ก็อโมริมสั่งเลยครับ มึงเทไปฝั่งนู้นเลย มึงเทไปเลย แล้วให้มัสราอุยจับนูนเนส ไม่นูนเนสก็โดกูอ่ะคนหนึ่งอ่ะ จับไว้คนเดียวนอกนั้นโถมไปหมดเลย แล้วคนคือผู้เล่นตั้งยี่ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด คนอะไปลุมอยู่ฝั่งเดียวอ่ะ บอลนัวกันตรงนั้นอ่ะ นานพอสมควรเลย กว่าจะถ่ายบอลออกมาให้โดกูหรือว่านูนเนสได้ฝั่งเนี้ย คือแบบ อื้อหือ มันเป็นการที่แบบ อ้าว เป๊ปสั่งใช่ไหม อโมริมยืนสั่งต่อเลย ไม่ปล่อยให้นักเตะคิดเอง ดี สำหรับผมคือดีเมื่อคืนแบบ อโมริมยืนสั่ง สั่งตลอดเวลา ไม่ว่าทีมจะตาม ทีมจะตีเสมอได้ อโมริมยืนสั่ง แล้วทุกคนต้องทำตามอโมริมนะครับ ช่วงท้ายๆเกมมีอีกช็อตหนึ่งที่เรายิงลูกที่สองได้แล้วนะครับ แมนยูเล่นเกมรับอยู่ อโมริมยืนสั่ง สั่งอีกดอกหนึ่ง มึงอย่ารับตามไป หลังจากนั้นแผงเกมลุกดันขึ้นมาครับ เช็คล้ำหน้าได้ คือแบบ เออว่ะ ทำไมนักเตะพวกนี้มันเชื่อฟังอโมริมวะ หรือว่าด้วยสไตล์ที่เป็นคนโปรตุเกสโปรตุเกสของเขาอะคือแบบมันมันเข้มกว่าเปล่ามันเข้มกว่าทางฮอลแลนด์อย่างเอริกเทนฮากหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ <laughs> อันทีนี้นะครับผมจังหวะการได้ประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนาะนะครับผมจังหวะการได้ประตูของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลูกแรกจุดโทษที่นุนเนส เขาเรียกว่าไงดีวะ มึงพลาดแบบ พลาดแบบไม่น่าพลาด สำหรับผมนะ คือพลาดแบบ พลาดแบบโง่ๆเลยอะ พลาดแบบโง่ๆ โง่มาก คือพลาด พลาดแรกนะ คือนุนเนสจ่ายสั้นครับ จะคืนบอลให้กับเอเดซอนโมเรสเล่น แต่ บอลสั้นไป บอลมันเบาไป ไปไม่ถึง โดนอามัดฉกไปได้ครับ อามัดกะจะยิงจังหวะแรกยิงไม่ได้ครับ เอเดซอนโมเรสกลับลงมาทัน บางเหลี่ยมไว้ได้นะครับ อ่า แล้ว แล้วอามัดอะพยายามที่จะ คึงบอลไว้รอเพื่อน นุนเนสวิ่งมาจากไหนไม่รู้ เตะขาอามัดล้มไปเลย โง่ <laughs> คือพลาดครั้งที่สองสำหรับผมคือโง่มาก คือบอลมันไม่มีอะไรแล้ว สำหรับตัวผมเองคือ ไม่ได้ประตูแล้วล่ะ คือแบบเอดิสันเขาลงมาทัน ลงมาบัง บังมุมของการยิงของอามัดทันนะครับ แต่ นุนเนสมึงแจก แจกอะไรก็ไม่รู้ วิ่งมาเตะขาอามัดดื้อๆ จนได้ จนเราได้ลูกจุดโทษครับ บรูโน่แฟร์นันด์ซัดเข้าไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งนาทีที่แปดสิบห้า มันไหมล่ะ ยิงท้ายเกมเลย แมนยูมันต้องอย่างนี้ คัมแบ็ก เออ ยิงนาทีที่แปดสิบห้า หลังจากนั้นนาทีที่ แปดสิบเก้า เก้าสิบ มันเป็นลูกที่แบบ อื้อหือ สายตาของมาร์ติเนสนะ โอ้โห ตัดข้าม ตัดข้ามแผงเกมรับดื้อๆเลย แล้วคนที่วิ่งโฉบเข้ามาครับ อามัดเดียโล โฉบเข้ามานะครับผม สกิดบอลได้ก่อนเอซอนโมเรสครับ แล้วก็ยิงซ้ายเข้าไป ตุ้ม สอง หนึ่ง ลั่นครับ ผมเองก็ลั่น เมื่อคืนถ้าเกิดว่าไม่ติดว่า แฟนนอนอยู่ในห้อง ลูกนอนอยู่ ลูกเป็นไข้ โอ้โห บอกเลย สุดจัดเมื่อคืนนะครับ ยิงนาทีที่เก้าสิบ สำหรับอามัดเดียโร หลังจากนั้นโดนเปลี่ยนออกเนาะนะครับ แล้วก็อาโมริมพยายามเล่นเกมรับส่งลีนเดเลิฟลงมา ดี เมื่อคืนแบบใจฟูมากสำหรับผมนะ ไม่ใช่เมื่อคืนเมื่อเช้าดิ ตอนตีหนึ่งเนาะ ก็สำหรับรูปเกมที่มันออกมาสำหรับผมเองนะ ผมมีมุมที่พอใจและไม่พอใจ พอใจแรกคือเราสู้ซิตี้ได้ครับ สู้แดนกลางได้ ด้วยแผนการของอัมโบริมที่แบบ โอเค หนึ่งต่อหนึ่ง เราสู้ไม่ได้ งั้นเราเอาจำนวนคนเข้าไปเพิ่ม ดีสำหรับผมนะ คือแบบโอเคเลย ถ้าหนึ่งต่อหนึ่งสู้ไม่ได้ มันก็ต้องจำนวนคนเข้าไปเพิ่มครับ เพิ่มลูกขยันเข้าไป เพิ่มตัวผู้เล่นเข้าไป หรือว่านะครับผมดีที่สอง ฮอยลุนอย่างเงี้ยนะครับผม อ่า อามัดอย่างเงี้ยคือแบบเด่นมาก อามัดกับมัสราอุยคือเด่นมาก ฝั่งขวาคือแบบขึ้นแบบลื่นๆเลย ขึ้นเกมแบบลื่นมากนะครับ ต่อ ต่อกันติดนะ อ่า ใครบ้างวะ ฮอยลุน อามัดนะครับผม แล้วก็มัสราอุยฝั่งขวาที่เล่นด้วยกัน มันมีแบบหลายจังหวะที่สามคนนี้เล่นด้วยกันฝั่ง ฝั่งขวาแล้วบอลมันขึ้นไปได้ มีจังหวะแบบลุ้นจบสกอร์ แต่ก็ยิงออกยิงแป๊กไปเองก็หลายลูกสำหรับอามัด แต่ก็ไม่เป็นไรครับ สองลูกที่เราได้มา อามัดรับไปเลย Man of the Match สำหรับผมนะ Man of the Match เอาไปเลยอามัด สุดยอดนะครับ ฮีโร่จริงๆเมื่อคืนสำหรับอามัด อ่า สิ่งที่มันไม่ดี สิ่งที่ผมยังมองว่ายังไม่ดีพอ คือถ้า ถ้าตัวผมเองนะ มันยังมีบางจังหวะที่ ไม่ใช่บางจังหวะดิ เวลาเราขึ้นเกมฝั่งซ้ายอะ ผมหงุดหงิดดาโล่ <laughs> เป็นไรวะดาโล่ ดูช่วงนี้ทำให้แฟนบอลหงุดหงิดเยอะจัง คือแบบผมหงุดหงิดให้ดาโล่อะ คือแบบบอลมึงจะปล่อยก็ไม่ปล่อย บอลมึงจะไปก็ไม่ไป ส่งบอลคืนเซนเตอร์นู่นนี่นั่น บอลมัน บอลมันไม่ไปข้างหน้าฝั่งดาโล่ แต่ก็แน่นอนครับ เน้นชัวร์ เน้นชัวร์เนาะ ก็เน้นครองบอล ไม่แน่ว่าถ้าเป็นดาโล่หลุดเข้าไปสุดเส้นมันอาจจะตบกลับมาไม่ได้ ก็เป็นได้ มันเลยเป็นคำสั่งของอาโมริมหรือเปล่าที่แบบให้ดาโล่เป็นตัวหลอก ให้เป็นตัวหลอกเนาะนะครับ ผมพอแบบบอลมันจะตันๆหน่อยก็ส่งกลับนะครับ แต่ถ้าเกิดเราขึ้นฝั่งขวา อามัด drop ลงมาเอาบอลบ้าง อ่า ฮอยลุน drop ลงมาเอาบอลบ้าง บูโน่เข้ามาร่วมเล่นบ้าง ฝั่งขวาคือแม่งโคตรลื่น <laughs> ฝั่งขวาแม่งลื่นจริงนะครับสำหรับผมนะครับ อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันแบบที่ผมเห็นแล้วมันยังไม่โอเค ก็คือโอนาน่ายังไม่กลับมานะ มันมีบางจังหวะ เอ้ยไม่ใช่บางจังหวะดิ มันมีจังหวะหลายๆจังหวะที่เราโดนเพสนะครับ แล้วโอนาน่าแม่งสาดไป สาดไปดื้อๆ เออผมไม่รู้หรอกว่าตอนนั้นน่ะเขามองเห็นอะไร เขาอาจจะมองเห็นแบบผู้เล่นซิตี้ยืนประกบหนึ่งต่อหนึ่งกับผู้เล่นเราอยู่ เขาก็เลยไม่เล่นสั้นหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมเขาอาจจะมองเห็นแบบนั้น เขาก็เลยเลือกที่จะสาดขึ้นหน้า มันสาดเยอะไปสำหรับผมนะ คือถ้าคุณเล่นบอลด้วยเท้าเก่ง คุณมั่นใจ ก็เล่นบอลด้วยเท้าให้หน่อยนะครับ ไม่งั้นบอลมันจะไม่เสีย บอลจะไม่ตายเยอะขนาดนั้นสำหรับผมเองนะครับ แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ของ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ของนักเตะเลยนะ น้อยไปหน่อย น้อยไปหน่อยนะ คือแบบลูกแทงทะลุง่ายๆ ลูกที่แบบไปสุดเส้น comeback กลับมาง่ายๆ วันนี้ไม่มี มีแค่ลูกที่แบบว่าตัดข้ามลาย ตัดแบบโยนข้ามลายคู่แข่ง แล้วก็ลูกที่แบบว่าเป็นลูกขยันเป็นลูกขยัน ความที่สร้างสรรค์ในการเข้าทำวันนี้น้อยไปหน่อย อาจจะเป็นด้วยที่ว่าเราเน้นเกมรับเป็นหลัก แล้วก็เวลาเราขึ้นเกมรุกอะเราขึ้นไม่เกินสี่คน สังเกตดูก็ได้ครับ เวลาเราตัดบอลตัดบอลแดนกลางได้ เวลาเราขึ้นไปฟึบ มันจะเห็นอยู่ในเฟรมแค่ประมาณสามคนอะแล้วก็ริมเส้นสองคน ฝั่งใดฝั่งหนึ่งขึ้น ขึ้นแค่นั้นเองนะครับ มันมันจะมีแค่นั้นเลย อาจจะเป็นเพราะว่าคนเราเวลาเล่นเกมรุกมันขึ้นไปน้อย เน้นเกมรับเป็นหลักอะไรประมาณนี้หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ก็มีจังหวะขึงแบบขึงซิตี้ยาวๆเหมือนกันนะ ช่วงที่เราต้องการประตูอะช่วงครึ่งหลังอะขึงขึงซิตี้แบบขึงเลยอะเออ นั่นแหละนะครับ สิ่งที่ผมมองว่ายังต้องปรับปรุงอยู่ แล้วก็ลูก set piece ครับอย่าเสียคือขอร้อง ไปไปหัดเล่นลูก set piece มาใหม่ หัดตั้งรับลูก set piece <coughs> หัดตั้งหัดตั้งรับลูก set piece ด่วนๆเลยนักเตะแมนยูแต่ละคนนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับหลังเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่เราชนะได้สองประตูต่อหนึ่งครับเพื่อนๆ <laughs> เอิดหน่อยช่วงนี้เอิดหน่อยชนะซิตี้ได้นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมต่อๆไปเราจะทำได้ดีขนาดไหนทำได้ดีมากดีที่สุด หรือไม่ดีเลย ต้องมารอลุ้นกันครับ แมตต์ต่อแมตต์ช่วงนี้รูเบน อโมริมเนาะนะครับผมฝากเพื่อนๆไว้ด้วยครับ ใครที่ผ่านทางมานะครับผมรบกวนกด Subscribe กดไลค์ช่องให้หน่อย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบเรากดไลค์ครับ ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ บ๊ายบาย